สวัสดีเช้าวันทำงานมื้อนี้วันจันทร์เนาะค่ะเนาะ
พ่อภูศรีวิไล
วันจันทร์แรกของวันทำงาน
ไลฟ์สด
มื้อนี้เราก็ยังอยู่ในห้องพักอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เตียงยาวๆนี่นอนกันห้าคนเด้อค่ะ
มันเข้าไปเบิ่งจั่งใดล่ะ
ยายกับธิดา ไอคิวยายบน หรือยายสีตึงนั่นล่ะค่ะปรารถนา สีตึงลาวบ่แพงตัวละนอสีตึง
ตื่นขึ้นกินกาแฟสีตึงเตรียมตัวถ้าจ่ม
นะคะ อ่า ไอคิวอาบน้ำค่ะ เตรียมตัวถ้าจ่มคนอีหยังมักจ่มมักปล่อยมันแม่ยายสีตึงเฮ้ยเงือดหลาย
ไม่ ความสุขของเราเนาะ
เออ
เมื่อใดบ่ได้จ่มเมื่อใดบ่ได้จ่มไอ้ความดัน
ซัมพ่ อ ซัมพ่อพ่อใหญ่ตึงแล้วว่าจ่มดีดีมันแม่นอีหลีเบิดพอกันมาอยู่นำกันส่ำนี้รู้เลยว่าจ่มดีมักจ่มมักปาก
บ่จ่มเมื่อใดความดันขึ้นโลด
โอ้ต้องระบายแม่นบ่
ที่ปานจะให้
แม่นมันระบายบ่ได้ความดันขึ้น
อยู่ในช่องอะไรนะพ่ออะไรเมื่อคืนนี่ Family หรือว่าอะไร หรือผู้ศิวิไล Family หรือผู้ศิวิไลอีหยังนะมื้อนี้ก็ยังอยู่ในห้องเช่าห้องพักกันอยู่ค่ะ
พี่ปาดเปิด บอกพี่ปาด
เพราะว่าหมู่เราก็สิได้เตรียมตัวอาบทยอยกันอาบน้ำค่ะ
ทำน้ำขอน้ำ
อาบน้ำกันเสร็จแล้วก็สิได้ออกเดินทาง เพราะว่ามื้อนี้เห็นบอกว่าสิออกสนามแต่เช้า
หนูนอนไกลอย่าคิดบอกฟังเลยเนี่ย
อืม
ไอคิวได้นอนไกลหนูเหรอ
ได้ออกสนามแต่เช้ากัน
ไอ้คิวนอนข้างหนูแม่
อันแต่ว่าเมื่อคืนนี่ไอ้คิวนอนแนวใดลุงรู้บ่
เอา อ่ะ
มันเอาหัวไปฝั่งนั้นมันเอาขายันเฮามาเพียเอาขาแหย่เฮาออกมาทางพี่หนูก็แหย่ยายออกมายายจนสิตกเตียง
ดีเต้า ดีต้าน เจ้าสองคนมาตกเตียงขาม
เอาเป็นไง
อัน
ยาว
เฮาอันยายก็เลยบอกว่ายายบนไอ้คิวมันละเล่นเอาตีนยันตุข่อยสิตกเตียงแล้ว
โอ้ว่าเหลือแม่ก็ย่านพี่ปาดตกขึ้นแม่ก็
อืม อันเมื่อคืนนี่พ่อผู้
ปลุกพี่ปาดยับเข้ามา
พ่อผู้เข้ามาเนาะค่ะเพิ่นไลฟ์สดแล้วเพิ่นนั่น เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นลูกสาวในบรรดาลูกสาวไหมคะ
หัวฟูเลย
เออบ่อยากเอาไปแซ่ถ่ายไปแล้วออกไปหลายแล้วเพิ่นนั่นค่ะ
ตาสิงโตนั่นตา ตา ตาสิงโตเลยตาหมดเลย
ตื่นสวยกว่าหมู่เด้ค่ะนี่ตื่นสวยกว่าหมู่
คนจอยเขานอนตื่นสวยกัน
เออ <laughs> บัดทีนี้พ่อผู้เพิ่นเข้ามาเพิ่นมาถ่ายเอาให้ลูกสาวเพิ่นใส่ลงไลฟ์ค่ะให้พี่น้องเห็นทางทางไลฟ์เมื่อคืนนี้ธิดาลาวได้ยินยายเว้าให้ฟังฟ้าวลูกหาเบิ่งโทรศัพท์ค่ะนี่
สภาพ สภาพเบิดทาง
เห็นไปเห็นไป
เห็นแล้ว
เออ เห็นแล้วว่าซั่น
สภาพเบิดทางเป็น
ไม่เห็นตอนนอนหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
โอเค
หนูนอนสวยหนูนอนอย่างนี้เลย
เป็นยัง เออ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นนอนสวยว่าซั่นโอ้ยพอมันจังบ่มาเอาท่ามันเอาอั่นขากายยายเนาะอ่า
นอนดิ้นพร้อมสิ อือค่ะใกล้ข้อกันไหมเอาอันผ้า
อืม
ไอ้กิ้วนอนขาไกลเขาเลยเด้
<laughs> บ่แม่นบ่บ่ไอ้เอาขากายธิดาแล้วก็แถมเอาตีนยันธิดาพุ่น
แม่จับออก ตีนยันพร้อมเลยเหรอ
นอนควาง
เอาเอาเบิ่งกันดูหมา
ชอบไป
หมาใหญ่หมาเฒ่าถือ แหมบ่ธรรมดาเลย
บ้านข้างเฮาบ่มีดอก
มีหมา
มีคน
เพิ่นออกไปแล้วบ่
เอาอันนี้เปิดประตูออกไป
เฮ้ยยายเพิ่นออกไปแต่เช้าแล้วติ
โดดีโดดีโด
บ่มีแม่บ่มีเกิบบ่มีหยังเลย
แสดงว่าเพิ่นออกเอ้ย
เพิ่นออกแต่เมื่อคืน
นี่รถอยู่นี่เพิ่นนอนอยู่นี่เด้เพิ่นเอาเกิบเข้าทางในอยู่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 
โอ้ยหลังนี้อยู่หลังนั้นบ่มี
อาอยู่ หลังนี้ออกไปแล้วบ่
บ่มีออกแล้ว
มื้อเช้านี่อยู่อยู่มื้อคืนนี่อยู่อยู่เด้
บ้านหลังคุณขยะเต็มเลย
มื้อคืนนี่อยู่อยู่เด้อยู่อยู่อยู่
แม่นบ่บุแต่ว่ารถหายเบิดหลายคันแล้ว
เด้เออเพิ่นออกแต่เช้ากัน
แต่หนูอยากรู้ว่า
แต่ว่าไปทาแป้งแล้ว
อะไรลูก
รถที่อันยางแตกเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยมันเป็นรถใหญ่มันก็ดีมันตั้งบักสิบแปดล้อหรือว่ายี่สิบสองล้อ
โอ้ ยเฮาก็บ่ได้ไปเบิ่ง เอายายกับกาแฟจะเย็นแล้วได้
มันไม่เป็นไรลูกขนาดนั้นน่ะ
เดี๋ยวเอเคี่ยวออกไปหายาเนี่ยไป
เอามาแล้วนี่ย่าเอาเอาย่ามาตั้งไว้นี่ที่ของยายตั้งไว้โต๊ะนี่
อยู่นอกพุ่นอยู่นอก
ค่อยถือเข้ามานี่แหม
บ่มีบ่มีไปล่ะ
เจ้าน่ะเอาของข่อยบ่
สแมนแสดงว่าเอาไป
ไปไหน
นี่ของข่อยเอากาแฟใส่มันขมของเจ้า
ไปใส่
อยู่นอกพุ่น
เอาข่อยอุตส่าห์ถือมาตั้งโต๊ะนี่แล้ว เขามานำแม่ยังได้สิมานำจองของข่อยติเจ้า
ข่อยมาเอาน้ำได้หลังของหันข่อยสิถือไปน้ำตอนใด
เอ้ยเจ้าของมากินกาแฟเขาก็ว่านะยาย
แม่โอ้แม่นนี่ของข่อย
เพราะว่าข่อยนี่ถือมาตั้งไว้นี่เป๊ะเลยกาแฟข่อยอะ
คนละสีเจ้าเบิ่งเบิ่งใส่กันของข่อยมันคนละสีดำ
โอ้ ยก็เจ้ามาของข่อยถือออกไปเนาะเอาไว้นี่ไม่ใช่บนเลยสีตึงยายอรุณอุตส่าห์ถือกาแฟมาตั้งไว้โต๊ะค่ะเรียบร้อยจังไหนแล่นยังยังยางเข้ามามากินของเฮาเสยเอาไปเติมกาแฟแล้วก็ปล่อยของเฮาถิ่มไว้ทางนอกเงือดเล่าเนาะแม่ใหญ่อันนี้บ่ทันเฒ่าเด้
เอ้ยของคนน่ะมันแสบอยู่แล้ว
เพิ่นกินของคนมันแซ่บบ่ซั่น
รถไฟปไปเที่ยวในป่า
ของเจ้าของมันว่าแสบน่ะ
E I E I O
ก็สร้าง
เพิ่นหลงเพิ่นลืมแล้ว
สร้างบ่ต้องได้กิน
ว่าแต่ข่อยได้กินพะนะอุ้ยเว้ามึนเนาะ
รถไฟปไปเที่ยวในป่า
คนจั่งใดมามึนปานนี้แท้
มันขมบ่คันนั่นน่ะ
เอาข่อยก็ใส่ซ้ำข่อยใส่ไว้ทางนอกข่อยเอาส่ำนั้นล่ะ
ป้าด
ปะกะปะเปอ
ผมไปใส่อีกแล้ว
ธิดาธิดาเห็นเป็นจั่งใดบัดนี้บ่อยากอายตั่วนอนงามอยู่แม่นบ่
ห้ามอยู่บ่อยากอาย
อันใส่ได้ยุ่นบ่เดี๋ยวมื้อแลง
อืม นอนงามอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
มื้อแลงแม่สิถ่ายรูปไว้
พายเอียง
ถ่ายวิดีโอไว้เลยถ่ามันไกลข้อกัน
อืม
ตอนไหนไกลเข้ากัน
นอนหลับนั่นแหล้ว
ที่แรกน้องถีบไปอันบ่
วันไหนคะเรากลับ
พรุ่งนี้
กลับพรุ่งนี้ลูกเรานอนอีกคืนนึงพรุ่งนี้พริกมังกรก็เสร็จแล้ว
น้อง
อ้าวไม่ใช่วันที่ยี่สิบสี่เราไปเดินทางเหรอ
ยี่สิบสี่
พวกหนูก็จะเดินทางขึ้นเชียงใหม่หรือเปล่า
แม่น
อืม
ไม่ใช่ต้องเข้าห้องอัดก่อนไม่ใช่เหรอคะวันที่
ไม่ไม่ได้เข้าแล้วเปลี่ยนแผนห้องอัดต้องเลื่อนอีกแล้วเลื่อนเป็นวันอื่น
ไม่ได้เข้าแล้ว เปลี่ยนห้องอัดวันยี่สิบเก้า
แต่ก็ยังไม่แน่เดี๋ยววันนี้พ่อดูก่อน
ยี่ ยี่
ดูก่อนให้เรียบร้อยวันนี้ก่อนลูกเช็คก่อนเช็คก่อนว่าเป็นยังไงกัน
ไอ ตอนไอ้คิวถีบถีบไปแล้วแม่ก็เลยลากขึ้นมาอันบ่บัดนี้
อืม
ว่าไป
ม้าม้าน้อยก็นอนนำกันค่ะ
ลากมา ลากลาแล้วขึ้นมาลากลาขึ้นมาแล้วบัดนี้
ม้าน้อยนี่เป็นน้องธิดาค่ะ
เอื้อยพลิกตัวกลับมากายขากายแอวปั๊บ
เป็นน้องธิดา เมื่อคืนเพิ่นอยากนอนใกล้เอื้อย
<laughs>
เราขาไกลข้อเลยวะ
ตอนนี้ยายบนกำลังประจานหลานหืม
แล้วยายยาย ยายอันมือแรกกันบ่เพิ่นนอนหลับก่อนหมู่หมาหน่อย
อืม อืมอ่า
นอนหลับก่อนหมู่บัดนี้
อ่า
พี่ปาดขึ้นมานอน
อ่า
พี่ปาดมานอนข้าง
จำบ่ได้
วันนี้นอนหลับแล้วแม่ก็นอนข้างนี่เห็นบ่แม่ขันนอนข้างธิดาเพิ่นนอนตื่นขึ้นเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นพี่ปาดเอ้ยว่าซั่น
อืม
<laughs>
<laughs>
เอ้ยแม่ให้หลานนอนขอบซะว่าซั่นว่า
นอนไก่ผู้สาวเด้เป็นตื่น
ตกใจผู้สาวเอ้ยว่าซั่นว่า
นอนไก่ผู้สาวเลยตื่นผู้สาวบ่
อ้าวเห็นเสื้อสีดำๆอยู่ไหม
ตัวไหนอ่ะแล้วหนูเอาลงจากรถไหมล่ะเมื่อวานนี้เก็บไว้ไหน
เสื้อตัวไหน ลงแล้วแต่หนูก็ลืมที่บอกที่วาง
เออนั่นแหละหนูไป
อยู่ในห้องพ่อบ่
บ่จักเก็บเองเนาะเดี๋ยวยังหาให้พ่อตื่นขึ้นมา
อยู่ในรถไหม
หนูเอาลงมานี่แล้วไหมคะ
ก่อน
เพราะว่า
อยู่ในรถหรือเปล่า
เพราะว่าหมู่บ้านนี่แม่เก็บออกจากสาดไปพาดไปตรงเก้าอี้ของพ่ออันบ่ไปเอาบ่
อืม
เอาค่ะ
เอาก็แสดงว่ามันอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา มันอยู่ในรถหรือเปล่านี่แหละต้องต้องดูในรถเวลาเราขึ้นไปก่อน
มัน มันกำลังซะอยู่แถวนี้แหละ
อยู่ข้างบนนี่ไม่มีหรอกเพราะว่าไม่เห็นอยู่ในห้อง
แต่เสื้อแขนยาวอั่นเสื้อแขนยาวตัวสีขาวอั่นแม่อยู่นำหนูอยู่ในลังแม่นบ่มื้อเราไปพระธาตุนาดูน
ขาดหน้าแดง
เสื้อแขนยาวตัวขาว
อือหือ
ไปยัดใส่กันในลังนำลูก <laughs> ฟ้าวตอนเปลี่ยนแต่งตัวน่ะ
ตอน เออมันฟ้าวกันหลายอันนั้นเป็นจั่งใดก่อนมื้อนี้กองเชียร์เพียงก็
อืม
ค่ะ
ของใครเนี่ยของใครรีบๆเอาแล้วก็เอามาอืมเอาให้ใช่ไหมโอเค
เต็มที่แล้ว แม่ท่านแม่
รีบถ่าย
ไม่เดี๋ยว
แต่ว่ามื้อนี้เป็นจั่งใดก็กองเชียร์เฮาเต็มร้อยบ่ลูก
โดดีโดดีโด บอกค่ะ
โอ้ย
ได้เท่าใดลูก
ห้าสิบห้าสิบ
เก้าสิบเก้าซะ
เพราะว่ามื้อวานนี่หมดหมดแรงแม่นบ่
มันแห้งแล้ว
เก้าสิบเก้าจุดเก้าซะ
โอ๊ยเสียงหมดเมื่อวานฮ้องหลาย
ห้องไรก็ได้
กำลังลอยคอน้ำตา ดินตายไว้เข้าหาฝั่ง
อืม
ไอคิวไม่ทาแป้งเลย
แต่มองยังไม่
โดดีโดดีโด
ได้ หาฝั่งไม่เจอสักที
จะขี้หยัง
เพื่อนคบก็หลบหนีหา เดียวได้มันยากก็ม
ยายี
แรงใจท้อลงทุกที
น้องโทรศัพท์ ใส่ละแป้งน้องแม่ทาแป้งให้เต็มไป
สิ้นหวัง
ข้าวเดียวก็เต็มเลย
กลางบ่อน
อืม
ข้าวเดียวขนาด
คุณแปลงของแปลง
น้ำตา แต่แล้วมีใครที่ไหน
อืม
บนโลกออนไลน์คน
อืมไม่ มี
หนึ่ง
อืม
ยื่นมือลง้มาช่วย
โอ โอ้แกะเมื่อวานนี่เลยค่ะ
ดึง
สิได้แล้วเอาเอามันได้ลูก
ในวันเริ่มหมดแรงล้าไม่เคยได้รู้จักกัน
หาสีชมพูเข้าไปใส่ หาสีชมพูผืนเล็กๆเข้าไปใส่
ทั้งที่ ไม่เคยเห็นหน้าฝากกอดกับสายลมมาทำให้น้ำตาหัก น้ำใจ
กินตัวแล้ว
งดงามเกินคำขอบคุณ
แปลง
อ้อมกอดอุ่นๆ
อุ้ยยกขึ้นนี่
ที่ส่งผ่าน
คือมาอ่อนเมื่อวานนี่หลาย
มาทางออนไลน์
แม่ไปนวดขาให้มันน่ากระเดียม
ไม่มีสิ่งใด ตอบแทน มีเพียงเสียงเพลงแทนใจ
อืม
ออกจากบ้านศรีวิไล
การเกษตร
แทนฮักจากใจคืนหา
ศรีวิไลการเกษตร
การเกษตร
นี่ติเพลงอันใหม่
หวังว่าเพลงที
อืมแม่น
่ส่งไป
แต่งใหม่
จะตอบแทนน้ำใจถึงบ้าน
แม่น
ศรีวิไลการเกษตร
อาจดูไม่สมดุลกัน กับอ้อมกอดที่ส่งมา แต่คือสิ่งที่มีอยู่ ของคนใกล้จมน้ำตา เอาใจล่ะ ขอบคุณน้ำใจส่งมา
โอ้อันนี้ถ้า
ปลอบขวัญ
ใน
ผ่านทางออนไลน์อุ้ยคือจบ
เพลงนี้ม่วน
ขอบคุณค่ะ แต่ว่าอันกะสิลงสิลงตอนสิลงเหนือแน่
ก็ม่วนอยู่เดะล่ะลูก
อันมันมันซ้อมลูกม่วนอยู่
แต่แต่ก็ม่วนอยู่เดะแต่ว่าเพลงนี้ยายว่าโอ้ถ้าเป็นยายคันมันร้องจบๆแล้ว
มันซ้อม
ศรีวิไลการเกษตร
นั่งจั่งซี้น้ำตาก็ไหลพู้นแหล้ว
ซึ้งพู้นแหล้ว
<laughs> สิบ่ไห้ซะบ่
ถ้าตั้งตั้งใจร้องดีๆเราบ่เล่นบ่หยังมันสิ
เออบ่เล่นบ่หยังนี่มันซึ้งเดะมันกินใจแรง
มันสิเป็นตาเบิ่ง
การเกษตร
พู้นล่ะบัดบัดบัดห่าเป็นเพลงนั้นออกมาพู้นแหล้ว
ม่วนคักเลยแหล้ว แม่นม่วนหลาย
แต่เราร้องฟังส่ำนี้เราก็ม่วนอยู่
คักขนาด
จักเพลงก็รู้อีกเพลงหนึ่งเพลงหยังเกาะ
เพลงอะไรเพลงบัสเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
วัดเคลลี่
ร้องได้ไหมล่ะเนี่ย
เอาลองลองกันนะลอง
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
อะไรนะ
ว่าไงมันขึ้นต้นว่าไง
อะไรนะ เดี๋ยวหนูไปดูก่อนนะ
ซิกเซเว่น
อืมร้องดูหน่อย
คิวอย่าพูดเล่น อืม
หนูหาดูก่อน อยู่ไหนเนี่ย
<laughs>
อันนี้ไงนี่ไง
อ่าร้องดูสิ
จะเป็นจังหวะ <coughs> แบบนี้นะ
โดดิโด
จังหวะเร็วไหมหรือช้า
เรียกว่าวัดเคลเลอร์ศูนย์รวมใจ ตึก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 ใคร
อ๋อมันเป็นเพลง
โอ้ยดนตรีในตัว
เคยไปหรือยังหนอ
ตึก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 
พี่น้องเราไทยร่วมทำงามอีหลีออลอขอเชิญท่านแวะมา
ดึกดึกตึกตึก
หลวงพ่อเพชรผู้ก่อตั้ง ตึกตึกสร้างเจดีย์สูงเฉียดฟ้า ช่างนี้ทงแต่ท่า ศักดิ์สิทธิ์เกินบรรยายใครขอพรบุใครใครใครขออะไรใครขอพรบูชาสมปรารถนาทุกอย่างหนูล
ตัวนี้ก็เป็น
ำงามเอาหายเสียทางไหลไปทั่วทุกแห่งพันอินแปลงคุณตั้งไว้งามแท้อีหลีสนองพี่พ่อแม่มาเฮ็ดขึ้นหรือเว้นแวะมาชมใดขอพรไหวสำเร็จทุกอย่างแนวหวังเป็นจริงทุกอย่างสำเร็จได้ดังขอ ลืมแล้ว
อืม
ฉันนี่ร้านอื่นหนูอ่านบ่ออก
ก็ได้หลายเติบอยู่
ขอขอขอแล้วสำเร็จ
อืม เฮ้ยดนตรีเอ้ย
ดนตรี ดนตรีลิง
คักแท้เนาะแล้วเพลงอันนั้นเด้เพลงเจ้าของอันเด้อันอิหยังก่อของเพลงแม่ฮันนี่แม่เพลงอันอ่าอะไรนะสงครามกับความรักอันน่ะ
เขาไม่มาไปได้ไม่ไป
เออนั่นแหละเพราะมากเลยนะเพลง
ม่วนเพลงนี้ ความหมายมักเพลงนี้ล่ะ
สายโอ้ย
เนี่ยยายชอบเพลงนี้
อย่างนี้หนูต้องไปร้องดังๆให้เสียงมันเห็น
เขา
ใช่
ไม่มาซั่นดอก
บ่คนละเพลง
เขา ไม่มาไม่หน้าไม่บานไอคิวตัวเป็นจังหวะนะ
อืม
อืมตบ
อืม
สาไอคิวกับตาเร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 ให้เป็นเสียงแค่นะ
เนี่ย
เออเอาเอา
สายฝนรินน้ำหยดตะเร
ไปเอาเอาดนตรีให้
ตกห้ามย้อยดอกบักม่วง
ผู้น้องเพิ่นบ่เรียน
น้องเฮ็ดบ่เป็น
น้องเฮ็ดบ่เป็นแต่แต่เสียงหมา
ดอกจำปามันกำลังสิหล่นลวงฤดูแล้งก็ผ่านไปฤดูฝนเริ่มใกล้สิทันทีเข้ามาค่ะเออเก่งมากนะ
เออเอาสิร้องซอย
ข้าหนึ่งแฟนแสนรักหนุ่มไทยผู้ใจปั๊มลาได้งานทำใกล้บ้านนางสงสารแท้ละพี่เกิดสงครามพอดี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 
<laughs> อืม
เดี๋ยวหนูซ้อมลูกคอกันนะคะ
จ้ะ
เกิดสงครามพอดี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 เกิดสงครามพอดีพอดีอะพอดี
โอ้ยมาตกหล่องดูแท้น้อแผ่นเสียงนี่น้อ
อ้าวเปอร์เซียมันเดือดร้อนอ้าวเปอร์เซียมันเดือดร้อนให้กับโทนสู่ดินไทยห่วงลายเด้คนงามเออ
ตะรึรึรึ
แล้วประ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 
โอ้โหดนตรีเด้อค่ะพี่น้องอันนี้คือดนตรีเด้อเฮ็ดดนตรีนำค่ะเอาไปยาวบัดนี้
ทาตานะ
มันเปิดวงเฮาบ่ต้องอั่น
ยาวบัดนี้เอาเอาท่าเต้นนำเด้ออืมเนาะ
จ้างนักดนตรีดอก ยามเกิดสงกรานต์
เอาท่าเต้นบ้านศรีวิไลเฮาเฮ็ดจั่งใดก็ท่าเต้นบ้านศรีวิไลเฮานี่ใส่
จัดไปค่ะ
เอาจัดมาใส่ดนตรีมาด้วยท่าเต้นด้วย
อ่า
อย่าบ่ได้ใช้ดอกกระเป๋า
อืมอย่าฟ้าวพายกระเป๋านั่นมันหนัก
ไปก่อน
พายไว้ก่อนก็เอาว่าจะได้พายอ่ะมันคันบ่ได้พายกระเป๋ามันเต้นบ่ถูกติเต้นบ่คือติ
มันขาที่
เอา
โอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อหนูเฮ็ดจังไดนะ
เอาเอาท่าเต้น
เบิ่งเด้อ
เอาพับพับขึ้น
อ่าพับหัวกางเกงขึ้น
เจ้าหนูมันมันหลวม
โอ้ยกางเกงแม่จอยเพิ่นซื้อมาให้ลูกสาวเพิ่นถ้าแอวใหญ่จักหน่อยญ้อน เจ้าของบ่ตุ้ยเนาะ
ไอคิวตึกตึกตึกเฮซีได้แล้วก็มีเสียงหมาพร้อมมาหนึ่งสองสามตึกตึก
เอาเอาเอาเที่ยวห้องไม้นำเด้อ
หาหาร้องเพลงลงอะร้องเพลง
ตึก
ลองให้
ลง
ตบมือตบมือนี่
อืมเอาเฮ็ดดนตรีให้หน่อย
ยามเมื่อเกิดสงครามแสนห่วงคนงามไปเรียนเป็นวิน อยากใจพี่บินบินกลับมาหาน้องอยู่เมืองไทย ค่ำคืนภาวะฝันเห็นพี่มาน้องยิ่งดีใจ วันทั้งวันคืนทั้งคืนอยากจะนอนอะไรอาวรณ์ถึงพ่อหนุ่มคนไทยพี่อยู่ไกลถึงซาอุอาระเบียมาห้องมาห้อง อย่าไปเชื่อไปเด้ออายอย่าไปหมายตาจ้องยิงอื่นฝืนเด้อใจเงาจากน้ำหนักแน่นดังหินอย่าสลินลงปอสาวใดอย่าสลินลงปอสาวใดเก็บเอาเงินขึ้นมาแต่งนางเด้อสู้น้องอยู่ทางบ้านไงเงาเขาข้ามันเข้าลงหัวน้องเสือ ข้าวก็กินไม่ได้บอกไปหลายพี่คงไม่เชื่อ คิดฮอดแหงเอาเลยบ่นายบ่เบื่อรักอย่างเธอทูน
มา โอ้ดนตรีก็มี
โอ้ยดนตรี
ได้เงินทุนกลับมาบานอย่าไปหวานปากหมอหลอกคู่
เวลา
สาวซาอูที่ตามหอนบ้านเห็นห้องเหมือน
เวลาเอียเศร้าหลอกห้องมาขึ้นเลย เอาเลย
อายอย่าเคลื่อนน้ำรกตามเขาอายอย่าเคลื่อนน้ำรกตามเขาเห็นสุราอย่าเมาอย่าทำเป็นเฟินแล้วมันก็ลืมน้องลืมน้องก็ลืมน้อง
บ่ต้องขาขาบ่ต้อง
โอ้ย
ดนตรี
ดนตรี
ดนตรีมา
อะดนตรีเสียงนี่มันบ่มันบ่เป็นจั่งใดติมีความรู้สึกจั่งใดให้น้องร้องร้องดนตรีเฮ็ดดนตรีให้
ไอคิวเป็นสามารถเป็นนักดนตรีหมาเฮาได้
<laughs>
ไปนำกันได้เห็นปะ
ไปนำกันได้ ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวเดิน
โอ๊
ไปไอคิวเพิ่งเออไปอัดคลิปเนี่ยไปบอกเยอะบุญ
ย ไปออกไปข้างนอกก็ได้
เป็นยังไงเหรอคะเพลงเมื่อกี้ม่วนบ่คะจึงได้กลับฝากเนี่ยด้วยค่ะจะเข้าห้องอัดวันไหนก็ไม่รู้นะคะวันนี้ยังไม่แน่นอน
ต้องรอดูก่อนว่าเอาวันที่แน่นอนเพราะว่าพ่อให้หนูให้มันเต็มที่ให้ซ้อมให้ได้ ให้มันได้ชัวร์ๆกันลูกเข้าไปกะคันมันบ่บ่แม่นเราก็เสียเวลา เราเอาให้มันเต็มที่ให้มันได้ให้อีหล่าเอาเต็มที่ซ้อมดู๋ๆให้มันได้เก่งๆฝากพ่อแม่เราเด้อทุกผู้ทุกคนไปเป็นกำลังแรงใจให้น้องธิดาลาวส่งกำลังแรงใจให้อีหล่าธิดาลาวคนงามเด้อเด้อจ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้
แต่ว่ามื้อนี้อีหล่าสิไปหยัง
ไปเชียร์พี่มังกรค่ะ พี่มังกรจะแข่งอีกไหมคะ
อ๋อ แข่งค่ะวันนี้ก็ลงอีก
พี่ไฟนะคะ
ลงค่ะพี่ฝ่ายก็ลง วันนี้กับพรุ่งนี้ แต่ของพี่มังกรนักกีฬาบาดเจ็บคนหนึ่ง อ่าพี่ภูผาบาดเจ็บอาจจะ ถูกไอ้ยกเลิกรายการหนึ่งไป เพราะว่านักกีฬาบ่พอค่ะผู้ซ้อมมาแล้วข้อรู้สึกว่าข้อเข่าหรือข้อเท้านี่ล่ะค่ะ บ่สามารถสิแล่นได้ก็เลยได้ยกเลิกไปอีกรายการหนึ่ง โอ้ยเมื่อวานนี่ล่ะค่ะคนที่อยู่ไม้สองแม่ลูกคนที่อยู่ไม้สองนั่นแหละ แต่รองเท้าพี่มังกรก็โอ้ยรองเท้าหลุดพี่น้องกู จะเป็นอีโตนศาสตร์ซื้อมาใหม่ๆเอาจั่งใดไปเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานกันอีกเด้อค่ะขอบสนามต่อแม่นบ่ลูก
ค่ะ
อ้าวโอเค
สวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ